สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามากินส้มเขียวหวานกัน เป็นเข่งเลยค่ะเพื่อนๆเป็นเข่งเลย เป็นเข่งเข่งเลย ส้มไหมคะนี่ ส้มเล็กลูกเล็กๆแปดกิโล แปดกิโลหนึ่งร้อยบาท เอามากินแก่ เอามากินเล่นเนาะค่ะเนาะแปดกิโลหนึ่งร้อยบาทมันว่า เลยลองซื้อเบิงค่ะเลยลองซื้อเบิงคือมากินซื้อเพื่อนๆกินนะคะเนาะ เอามาซื้อเพื่อนๆกิน แปดกิโลหนึ่งร้อยบาทเพิ่นว่า รสชาติเป็นยังไงมาดูค่ะ รสชาติก็หวานตา หวานตาหวานตา บางหน่วยก็หวานหวานเนี่ยจ้ะบางหน่วยหวานหวาน บางหน่วยหวาน บางหน่วยหวานหวานบางหน่วยก็ หวานตาจ้ะ กินส้มระบายดี กินส้มนำกันนะคะเด้อส้ม ส้มเขียวหวาน มีเป็ดเข่งบนนี้ค่ะนี่ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยเด้อค่ะเด้อขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมคลิปให้แม่ปิ๋มปิ๋มนะคะเด้อ แม่ปิ๋มปิ๋มก็ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีคลิป มากินส้มนี่แหละเอาส้มมา เอาส้มมาให้เพื่อนๆได้ชิมด้วยเนาะ ก็พ่อกินอยู่ด้วยค่ะบางหน่วยหวานหวาน บางหน่วยก็ออกสมๆบางหน่วยก็ออก บางหน่วยก็ออกหวานหวานจะออกหวานหวาน บางหน่วยก็ออกหวานหวานนะจ๊ะเนาะ กินส้มกันกินส้มกัน กินส้มกันเพื่อนๆกินส้มกันจ้า กินส้มกันนะคะ <coughs> ใครจะกินส้มน้ำแม่ปิ๊มมาเด้อ เป็นบ่มีคลิปลง ลูกนี้หวานตา ลูกนี้หวานตา ลูกนี้หวานตาเลยนี่ หวานตาเพื่อนๆ ลูกนี้หวานตา หาลูกใหม่ หาลูกใหม่ก่อนเด้อลูกนี้หวานตา แต่เฮ็ดคลิปยาวหลายเพื่อนๆก็เบิ่งบ่จบเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเรายังไม่ไร้ไร้สาระอยู่เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเด้อตอนนี้ก็ไร้สาระเล่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เล่นไปเรื่อยๆก่อนเด้อแม่ปิ๋มก็บ่ทันได้เก่งเนาะค่ะเนาะ บ่ทันเก่งก็สิเล่นไปเรื่อยๆก่อนเด้อค่ะเด้อเล่นไปเรื่อยๆวันไหนเราว่างๆเดี๋ยวเราจะเอาตะกร้ามาสานเนาะ สานตะกร้า ทำงานฝีมือ จะไลฟ์สดทำงานฝีมือให้เพื่อนๆหรอก ลูกนี่หวานอยู่จ้ะลูกนี่หวานอยู่ กินส้มแบบ มีสามรสชาติจ้ะ หวานตาหวานใจ <laughs> หวานตาหวานใจ รถเพิ่นขี่มาขายจ้ะเลยอืม ขายถูกหลายก็เลยเออซื้อ ซื้อซอยเพิ่น แปดกิโลร้อยหนึ่งเพิ่นนั่น ก็เลยซื้อซอยเพิ่น พอได้ล้างปากเวลาเฮากินข้าวแล้วเนาะเวลาเฮากินข้าวแล้วเฮาก็ มาแกะส้ม แกะส้มกินเล่น แกะส้มกินเล่น แกะส้มกินเล่นค่ะ นี่ต้นผู้ปลูกเนาะค่ะเนาะ คันว่าเป็นราคากับแบบนี้แหละ แต่มันก็ลูกน้อยเนาะ คันลูกใหญ่ก็สิแพงอยู่ ลูกใหญ่ๆก็สิสามลูกร้อย อันนี้ อันนี้แปดลูกร้อย โอ้ลูกนี้โอเคเลย ลูกนี้หวาน ลูกนี้หวาน ลูกนี้หวานดี ลูกนี้หวานหวาน ยามกินข้าวแล้วก็พอได้กินอยู่ได้จ้ะนี่ เพิ่นมาขายเนาะหน่วยใหญ่ๆก็สิ พากันซื้อมื้อวานสองถุง ถุงละห้าสิบบาท <coughs> แปดโลร้อยเลยค่ะเนี่ย ไลฟ์นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ปิ๋มไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ปิ๋มปิ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ